เดี๋ยวก่อน เสื้อที่เธอใส่อ่ะฉันเป็นคนซื้อให้ไม่ใช่เหรอถอดคืนมาเลยนะ
จะเกินไปหรือเปล่า
ช่วยไม่ได้เธอเป็นคนบอกเลิกฉันเองนี่ และอีกอย่างอ่ะเสื้อตัวนี้ฉันซื้อมาตั้งแพง
เอาคืนไปเลยนะ
กุญแจบ้านด้วย
เอาไปให้หมดเลยนะของคุณฉันไม่เอาสักอย่าง
แล้วเธอจำไว้เลยนะผู้หญิงอย่างเธอ นอกจากฉันแล้ว ไม่มีใครเอาหรอก
เฮ้ยกุ้ย อย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นนะเว้ย อย่างเหมยอ่ะไม่ว่าจะทั้งรูปร่างและหน้าตา ไม่ดีสักอย่างเลยว่ะ นี่มันยังกล้าบอกเลิกมึงเหรอวะ
เออ ถึงหน้าตามันขี้เหร่ก็จริง แต่มันดูแลกูได้เว้ย ยิ่งตอนนี้อายุกูก็เยอะละ กูอยู่กับมันแล้วรู้สึกสบายใจว่ะ
กุ้ย งั้นกูว่านะ มึงรีบกลับไปง้อเขาเลย ก่อนที่เขาจะมีคนใหม่นะเว้ย
เฮ้ยมึงจำไว้เลยนะผู้หญิงอ่ะมึงอย่าไปดีกับมันเยอะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกมันถึงจะเชื่อฟังมึงเว้ย
แล้วแต่
กูกล้าท้าเลยนะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมันโทรกลับมาง้อกูแน่นอน นี่มึงดูนี่ เป็นไง
เฮ้ย มึงเล่นโพสอย่างนี้เลยเหรอ กูว่าสักพักนะมันจะเรียกมาขอคืนดีมึงแน่นอนแหละ
มันแน่นอนอยู่แล้วเว้ยเพื่อน นี่ มึงดูสิ กูไม่รับสายมันอะถึงกับเปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรมาหากูเลยเห็นปะ เออว่าไง
ฮัลโหล แฟนคุณบอกว่าจะไม่ช่วยคุณจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วนะ และถ้าคุณยังไม่จ่ายอีกเนี่ย พรุ่งนี้เตรียมตัวย้ายออกไปได้เลย
ไม่มีอะไร
มามาใส่ต่อ
เหมย วันนี้แก๊งเรารวมตัวกันหน่อย อย่าลืมมานะ ร้านเดิมนะ
แล้วเธอจำไว้เลยนะผู้หญิงอย่างเธออะนอกจากฉันแล้ว ไม่มีใครเอาหรอก
ได้สิแก เราเจอกันนะ
เฮ้ย เหมย ทำไมวันนี้แกสวยออร่ามากเลยอะ นี่แกแอบไปทำอะไรเนี่ยบอกพวกเรามาดีๆเลยนะ
นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย ตื่นมาก็มาหาพวกแกเลย
โหยแกอย่ามากักเลยเมื่อก่อนนะฉันเห็นแกนะทั้งมีริ้วรอยมีสิวฝ้ากระแต่ทำไมตอนนี้คือแบบออร่ามากเลยอะแกมีเคล็ดลับอะไรบอกพวกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่ใช่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยไม่บอกนะเดี๋ยว
เออเออบอกก็ได้ นี่เห็นว่าพวกแกเป็นเพื่อนสนิทนะเนี่ย ฉันกินตัวนี้อยู่พวกแก นี่เป็นวีด้าคอลลาเจนและกลูต้าแม็ก มันช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ดูใสขึ้น อีกทั้งยังช่วยบำรุงไขข้อกระดูกผมและเล็บของเราด้วย และที่สำคัญวีด้าคอลลาเจนและกลูต้าแม็กบำรุงจากภายในสู่ภายนอก
อยากลองบ้างแก
ก็ได้ก็ได้ อะ ให้พวกแกไปลองก็ได้
ก่อนแก
เอ้ยของฉันอันนึงสิ
ไม่ให้ก็ไปขอนางสิ
เอออย่าแย่งกัน มีให้คนละชุดน่ะ
จังเลย
นี่จ้ะ แต่ว่าถ้ากินหมดพวกแกต้องไปหาซื้อเองที่เซเว่นแล้วกันนะ อืม
ได้
ขอบคุณนะ
ฉันว่าฉันสวย
เออ
สวย
เฮ้ย ไอ้ผู้หญิงกลุ่มนั้น หน้าคุ้นๆว่ะ
จริงเหรอแก คราวหน้าพวกแกต้องชวนฉันด้วยนะ
คุณ อ้าวเหมย นี่ คุณมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยนี่เหมยจริงด้วยว่ะเฮ้ย โหทำไม เหมยเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดนี้เลยอะ
พวกแก ฉันว่าเราย้ายร้านกันเถอะ
เอาป่ะป่ะ
เอาไหม เดี๋ยว นี่เรา กลับมาคืนดีกันได้ไหม
คืนดีกันเหรอ ฝันไปเถอะ ฉันยอมรับนะ ว่าเมื่อก่อนคุณเป็นผู้ชายที่ตรงสเปคฉันทุกอย่าง ส่วนฉัน มันก็เป็นผู้หญิงขี้เหร่คอยทำเพื่อคุณทุกอย่าง สุดท้าย คุณก็ไม่เห็นค่าในตัวฉันเลย ฉันจะบอกคุณนะ ในโลกนี้อ่ะไม่มีผู้หญิงคนไหนที่รักคุณเท่าฉันแล้วแหละ ฉันว่าเราต่างคนต่างอยู่ดีกว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวกันเลย
นี่กูให้โอกาสมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะ มึงจะกลับมาคืนดีกับกูไหม
นี่คุณไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนเนี่ยฮะ คิดว่าจะสั่งใครทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
เฮ้ย นายทำแบบนี้กับผู้หญิงได้ไงอ่ะ นายยังมีความเป็นผู้ชายอยู่ไหม
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนก่อนที่ใครจะมารังแกก็ได้นะ ไป